อาจจะทำราวบันไดพนักจับของบันได ลูกบัวบันไดที่มันเป็นลูกกรงบันไดพนักเก้าอี้
ชิ้นส่วนงานไม้ที่พูดมาทั้งหมดนั้น เพื่อความสวยงามคงทนเป็นเนื้อเดียวกัน ต้องใช้ไม้ตับ ซึ่งเป็นไม้ท่อนขนาดใหญ่ค่ะ และไม้ที่มีคุณภาพต้องที่ร้านชัยพฤกษ์ค้าไม้บนถนนสายไม้บางโพ ซอยประชานฤมิตรเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ไปที่ร้านรับรองได้ของกลับมาทำงานแน่นอน
ไม้ตับใหญ่พวกนี้ไม้ตับจำปา ไม้ตับแคมปัส ซึ่งไม้ตับแคมปัสจะเป็นไม้เนื้อแข็ง ส่วนไม้จำปาเป็นไม้เนื้ออ่อน แต่ผมยังมีไม้ที่มันหายากคือไม้ยมหอม ซึ่งมีน้ำหนักเบา ส่วนใหญ่เขาก็เอาไปทำเรือ ชมพูเนี่ยคือไม้สะเดา อันนี้ทำโครงโซฟาเหมือนกัน หรือว่าโค้งเป็นโครงเก้าอี้ก็ได้ เวลาเก้าอี้มันก็จะมีพนักใช่ไหมครับ มีพนักหลังอะไร
นอกจากนี้ยังมีไม้โครงจริงสำหรับทำโซฟาเตียงนอนตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ
ไม้โครงยาวจะไม่ต่อ เพราะเดี๋ยวนี้จะมีไม้โครงถ้าเกิดไม่ต่อเนี่ยมีราคาแพงกว่าต่อ ที่เห็นข้างนอกนี่คือไม้ต่อ ถ้าเกิดไม่ต่อก็จะมีความแข็งแรงกว่า เอาไว้ทำโครงโซฟา